เสื้อแจ็คเก็ตกันลมที่ฮิตมากที่สุดในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เสื้อแจ็คเก็ตกลางแจ้งสำหรับผู้ชายและผู้หญิง ใช้วัสดุพิเศษจากชุดอวกาศ ไม่ต้องพกร่มในวันที่ฝนตกกันลมกันน้ำ กันน้ำมันกันสิ่งสกปรก ผิวผ้าไม่สกปรกง่ายทนทานต่อการขัดถู เช็ดเบาๆก็สามารถลบคราบออกได้ ไม่ว่าจะขัดอย่างไรก็ไม่ทิ้งรอย มีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ไม่ว่าจะเป็นลมหรือฝนก็สามารถรับมือได้อย่างง่ายดาย คงความแห้งอยู่เสมอ ไม่กลัวลมและฝน ผ้าชั้นบนทนทานใส่ 10 ปีก็ไม่ขาด ออกแบบกระเป๋าซิปหลายช่อง สามารถเก็บโทรศัพท์แผนที่และของใช้ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยและสะดวก สามารถรับมือกับสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับการปีนเขากิจกรรมกลางแจ้งพักผ่อนและเดินทางไปทำงาน มีฟังก์ชันปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ เบาและระบายอากาศได้ดี มีทั้งแบบผู้ชายและผู้หญิงมี 3 สีให้เลือก ทันสมัยเข้ากับทุกชุดไม่เลือกหุ่น ใส่ได้ตั้งแต่น้ำหนัก 40-100 กิโลกรัม ใส่ได้ทุกฤดูกาล กันลมกันฝนทนทานสูงคุ้มค่ามาก ตอนนี้เว็บไซต์หลักมีส่วนลด 50% จำกัดเวลา เหลือเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอเพื่อซื้อเลย